ฝันเห็นตัวเองขึ้นบนรถเมล์ ฝันเห็นตัวเองขึ้นรถเมล์ฝันนี้สะท้อนถึง ภาระหน้าที่ บ่งบอกถึง ท่าน ต้องรับผิดชอบในงานที่ไม่อยากทำ เพราะเลือกไม่ได้ ฝันเห็นตัวเองขึ้นรถเมล์ ก็หมายถึงทางเดินชีวิตได้ถูกกำหนดไว้แล้ว เพราะรถเมล์มีเส้นเดินทางตายตัว ต่างจากรถส่วนบุคคล บ่งบอกถึง มีภาระต้องรับผิดชอบ ไม่สามารถเลือกงานได้ ท่านจำเป็นต้องทำงาน ท่านจำเป็นต้องรับผิดชอบงาน ไม่สามารถเปลี่ยนงานได้ จะต้องรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย ฝันว่าเจอญาติบนรถเมล์ ท่านจะได้รับ ความช่วยเหลือ ได้รับคำแนะนำจากคนใกล้ชิด ฝันว่าเจอผู้หญิงแปลกหน้าบนรถเมล์ หมายถึงการได้เพื่อนใหม่ จะมีโอกาสใหม่ๆทางสังคมเข้ามา หรือคนที่คุณติดต่อด้วยเนี่ย จะมีบทบาทสำคัญทั้งแง่ดีและแง่ร้าย ช่วงนี้จะต้องเจอคนหมู่มาก งานที่ท่านกำลังทำอยู่ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี จะได้ญาติและคนใกล้ชิด ช่วย รายได้เนี่ยมีโอกาสเข้ามามากขึ้น จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงิน แต่คุณอาจจะต้องทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ ฝันเห็นผู้หญิงแปลกหน้าหลายคน อาจจะหมายถึงความรักมีคู่แข่ง มีคู่แข่งทางความรัก ช่วงนี้คุณอยู่ในสภาพที่ต้องอดทน ต้องพึ่งพาคนอื่น ไม่สามารถตัดสินใจ ได้ด้วยตัวเอง ในการทำงานเนี่ยต้องอาศัยความอดทน และควรมีสติในการเลือกคบเพื่อนใหม่ หากมีปัญหาไม่สบายใจ สามารถปรึกษาครอบครัว ผู้ใหญ่ หรือคนที่ไว้ใจได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูเลขนำโชค ไพ่บอกว่าถ้าอยากได้เลขเด็ดให้ไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะได้เลขเด็ด เลขนำโชค สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ฝันนี้สะท้อนถึงอาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น มีดวงเรื่องการเดินทางไกลเกิดขึ้น ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากสามีคนรักของท่าน ท่านจะได้รับข่าวดีเรื่องหน้าที่การงาน ถ้าอยากได้เลขเด็ดควรไปไหว้ตามศาลจะสมหวัง เลขนำโชค ศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่ง ศูนย์สี่ ค่ะ